สวัสดีครับในตอนนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตวิธีจัดกล่องงูนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกล่องพลาสติกที่เราได้เจาะเอาไว้แล้วนะครับก็คือเจาะรูเพื่อให้มีอากาศระบายได้ จากนั้นเราก็จะใช้ Aspen นะครับ โทษอันนี้ผมใช้เป็น Gypsy Snake นะครับ ก็ทุกที่จะใช้เป็น Aspen ก็คือเป็นพวกต้นหลิวอบแห้งนะครับแต่ว่าพอดี Gypsy Snake มันลดราคาผมก็เลยลองซื้อมาดู Gypsy Snake เนี่ย ตัวผิวของมันอ่ะจะต่างนะต่างจาก Aspen คือมันจะเป็นค่อนข้าง ฝอยๆกว่าแต่ในขณะที่ Aspen มันจะเป็นเส้นๆนะครับ แต่สมมุติใครไม่สะดวกที่จะใช้ Aspen หรือ Gypsy ก็สามารถใช้เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์เก่านะครับแล้วก็หรือเป็นพวกกระดาษ A4 ก็ได้ วิธีจัดก็คืออย่างนี้ครับเราก็จะปูลงไปนะครับ แล้วก็เราจะมีไฮบล็อกของผม มันจะมีสำเร็จรูปนะแต่ผมใช้แบบถูกก็คือใช้ขันนะครับมาเจาะนะเราก็จะวางเข้าไปเพื่อเป็นที่หลบภัยของเขานะ ส่วนที่ ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งก็คือเป็นถ้วยน้ำที่เราเลือกก็ต้องเหมาะสมนะครับแต่อันนี้ของผมจะเป็นงูไซส์สักประมาณ600กรัมนะก็จะใช้ถ้วยน้ำเล็กนะ อาจจะสักประมาณตรงนี้ โอเค ทีนี้เราก็ได้ ผู้อยู่อาศัยของเราละ โอเค ทีนี้เราก็ปล่อยเขาเข้าไป แล้วก็ปิดฝา ครับเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะสำรวจกล่องอะไรของเขาไปนะครับก็เท่านี้เองงูก็จะอยู่อย่างมีความสุขละยังไงก็ อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปอื่นๆในช่องของเราครับนี่ครับเลย